Aamulla varhain kiväärin tartuin. Oi bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Aamulla varhain kiväärin tartuin, sen käänsin kohti sortajaa.
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนเสื้อแดงและเพื่อนเพื่อนที่รักประชาธิปไตย จริงๆแล้วในยุคนี้เนี่ยในช่วงนี้ พวกเราคงหงุดหงิดมาก หงุดหงิดกับการทำรัฐประหารหลายรูปแบบ หงุดหงิดกับการที่ เราไม่สามารถจะ เลือกรัฐบาลที่เราต้องการ หงุดหงิดกับการที่เราไม่สามารถจะพูด อะไรอย่างเสรี ตามที่เราควรจะมีสิทธิ์พูด ในระบบประชาธิปไตย แต่ขณะที่ เรากำลังเผชิญหน้ากับเรื่องแบบนี้เนี่ย มันถึงเวลาที่เรา ควรจะเลิกหลอกตัวเอง เพราะว่า เวลาแกนนำนปช.อย่างเช่นณัฐวุฒิ หรือจตุพรเนี่ยขึ้นเวทีแล้วก็บอกว่า ถ้าฝ่ายตรงข้ามแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีม.7 ซึ่งมันมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะทำหรือว่าถ้าฝ่ายตรงข้าม ล้ำเส้นเนี่ยเขาจะ นำการต่อสู้อย่างถึงที่สุดเนี่ย มันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยฟังมาแล้ว มันนามธรรม ไม่มีการพูดว่าจะทำอะไรบ้างไม่มีการวางแผนว่าจะจัดตั้งกระบวนการเสื้อแดง อย่างไรไม่มีแผนใหม่ คิดดูสิ มันมีการยุบสภามา2 รอบแล้วสมัยทักษิณรอบหนึ่งสมัยยิ่งลักษณ์รอบหนึ่ง พอยุบสภาเลือกตั้งฝ่ายตรงข้ามก็บอยคอต แล้วก็ทำให้การเลือกตั้งโมฆะ พอมีการเลือกตั้งจริงก็มีการล้มรัฐบาลผ่าน การทำรัฐประหารของทหารหรือรัฐประหารของ ไอ้ตลกร้าย รัฐธรรมนูญ แล้ว เวลา มีรัฐบาลของอภิสิทธิ์ ที่ตั้งขึ้นในค่ายทหารและเสื้อแดงก็ออกมาชุมนุม เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งก็มีการฆ่า เสื้อแดงอย่างเลือดเย็นกลาง ถนนในกรุงเทพ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องมานั่งคิดดูให้ดีก็คือว่าเราจะจัดการกับสภาพแบบนี้ยังไง เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ในขณะนี้เนี่ย คนที่คุมอำนาจรัฐคืออำมาตย์ รัฐบาลไม่ได้คุมอำนาจรัฐ ไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่ แล้วเราจะจัดการกับโครงสร้างอำมาตย์อย่างไรเราจะจัดการกับทหารอย่างไร เราจะจัดการกับพวกศาลตุลาการอย่างไรเราจะจัดการกับพวกองคมนตรี เราจะจัดการกับข้าราชการชั้นสูงอย่างไร เพราะว่า พูดตามตรงนะ ทักษิณยิ่งลักษณ์และนักการเมืองเพื่อไทยเขาไม่ต้องการที่จะจัดการกับโครงสร้างอำมาตย์เขาต้องการที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอำมาตย์อย่างที่เขาเคยเป็นมาก่อนอันนี้มันชัดเจนมานานแล้ว และนปช.ก็เดินตาม พรรคเพื่อไทย ก็ไม่สามารถจะ นำการต่อสู้อย่างจริงจัง ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเป็นความจริงแล้วมันอาจจะทำให้เราเจ็บใจหนักใจคือว่า เราต้องนำตนเอง คนเสื้อแดงที่อยากจะเห็นประชาธิปไตยจริงๆหรือคนที่ไม่ใช่เสื้อแดงแต่รักประชาธิปไตยที่อยากจะออกมาต่อสู้ไม่ใช่แค่มานั่งบ่น หรือวิเคราะห์เฉยๆที่บ้านหรือว่าหดหู่อยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะต้องคิดว่าเราจะ รวมตัวกันยังไง พวกเราเนี่ยในองค์กรเลี้ยวซ้ายเนี่ยพูดมานานแล้วว่าเราจะต้องมีการรวมตัวกันไม่ใช่แบบเคลื่อนไหวกระจัดกระจายของแต่ละกลุ่ม แล้วเราพูดมานานแล้วว่าการจัดตั้งแบบนี้เนี่ย ก็จะต้องเชื่อมโยงกับกระบวนการแรงงานต้องนำคนหนุ่มสาวเข้ามา มันต้องมีพรรคการเมืองที่เคลื่อนไหว พรรคในลักษณะที่ไม่ได้เน้นรัฐสภาเหมือน ซึ่งตัวอย่างก็มีจากสมัยพกท.แต่ตรงนี้ผมไม่ได้เสนอให้เรามาจับอาวุธ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีการ จัดตั้งทางการเมือง จะต้องมีการ รวบรวมคนที่อยากจะสู้ แล้วก็เข้าใจว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรมันมีโครงสร้างอะไรอย่างหลายอย่าง เรื่องแบบนี้เนี่ยเราก็หลอกตัวเองไม่ได้อีกนะว่ามันคงต้องใช้เวลาและไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราคิดว่า เราไม่อยากอยู่เป็นทาสถ้าเราคิดว่าเราอยากมี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีเสรีภาพของพลเมืองเราจะต้อง มาให้ความสนใจในเรื่องของการจัดตั้งวางแผน เน้นเรื่องการเมืองเน้นเรื่องการหาพลังที่จะต่อสู้กับพลังของอำมาตย์